สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OHMPIANG School of Success กับผมเจตธีรธร จิรธนัยโรจน์ผู้แปลหนังสือขายดีระดับตำนาน Think and Grow Rich OHMPIANG Edition The Science of Getting Rich The Richest Man in Babylon As a Man Think และ The Power of Your Subconscious Mind เป้าหมายของผมในการทำพอดแคสต์ OHMPIANG School of Success คือเพื่อมอบไอเดีย แรงบันดาลใจ ป้ายบอกทาง และทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการเดินหน้าสู่ชีวิตที่ท่านต้องการ ทุกๆอาทิตย์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ เรื่องราวดีๆ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จ ที่เก่ง ที่เจ๋ง และที่มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำ เพราะอย่างที่นโปเลียนฮิลบอกใบ้เอาไว้ อย่างชัดเจนในหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition ทุกความสำเร็จ ทุกความร่ำรวย ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากไอเดีย พอดแคสต์ตอนนี้ แด่ทุกอย่างในชีวิตที่ท่านปรารถนาครับ ถ้าท่านกำลังมองหาชีวิตที่เรียบง่าย อยากได้วิธีมองและแก้ปัญหาแบบเรียบง่าย อยากมองโลกในมุมมองที่ต่างออกไป episode นี้เหมาะกับท่านอย่างยิ่งครับ เพราะผมจะพูดถึงเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือ Adams The Story of Successful Businessman เรื่องราวของ Oliver Adams ที่สามารถมองเห็นทางออกของทุกปัญหาด้วยวิธีที่เรียบง่าย วิธีที่คนอื่นมองข้าม วิธีที่เมื่อเขาพูดออกมาหรือทำให้ดู ทุกคนจะร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า เฮ้ย นี่มันเส้นผมบังภูเขาชัดๆ ความสามารถในการจัดการกับปัญหาเส้นผมบังภูเขานี้ อาจฟังดูเล็กน้อยไม่ได้สำคัญอะไร แต่เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ ต่อไปนี้คือบทเรียนสำคัญจากชีวิตของโอลิเวอร์ อดัมส์ที่สามารถช่วยชีวิตของท่านง่ายขึ้นครับ หนึ่ง เปิดใจยอมรับความเรียบง่าย เช่นเดียวกับพลังจิตใต้สำนึกและทุกอย่างในชีวิต ถ้าใจของท่านยังไม่ยอมรับ ท่านจะไม่มีวันมองเห็นและสัมผัสมันได้ ความเรียบง่ายก็เช่นกัน ในโลกที่ทุกอย่างดูซับซ้อน มันง่ายมากที่จะลืมว่าเส้นทางที่เรียบง่ายมีอยู่จริง ซึ่งบ่อยครั้งมันก็อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยแหละ แต่มันยากที่จะมองเห็น จากประสบการณ์ของผม ทางออกของปัญหาที่ดีที่สุด ทั้งในเรื่องธุรกิจและชีวิตส่วนตัว มักเป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดแต่ถูกมองข้าม เปิดใจยอมรับว่าความเรียบง่ายมีอยู่จริง และถามตัวเองเสมอว่าอะไรคือคำตอบที่เรียบง่ายที่สุดสำหรับโจทย์ข้อนี้ สอง ถามคำถามที่ถูกต้อง บางครั้งเส้นผมที่บังภูเขาอยู่สามารถกำจัดได้อย่างง่ายดายด้วยการถามคำถามที่ถูกต้อง แทนที่จะคิดไปเองแบบวุ่นวายวกวน ซึ่งสุดท้ายยิ่งทำให้ทุกอย่างยุ่งยากหนักกว่าเดิม มันเป็นการดีกว่าอยู่แล้วที่จะหยุด ตั้งสติ ถอยหนึ่งก้าวและถามตัวเอง ว่าทางออกหรือทางแก้ปัญหาที่เรียบง่ายที่สุดคืออะไร หรือปัญหาที่แท้จริงที่ต้องแก้คืออะไร สาม ฝึกมองหาความเรียบง่ายในทุกสรรพสิ่ง ฝึกจิตของท่านให้หัดมองหาทางออกที่เรียบง่ายในทุกสถานการณ์ที่เจอ มันอาจฟังดูง่าย แต่ต้องอาศัยความพยายามในการเปลี่ยนมุมมอง และใช้ความกล้าในการเอาตัวเองออกจากกรอบความเชื่อเดิมๆ สี่ อย่าประมาทพลังของสามัญสำนึก นานมาแล้วตอนที่ผมแปลงานสัมมนาของนักจิตบำบัดระดับโลกท่านหนึ่ง เขาพูดขึ้นมาบนเวทีว่าสามัญสำนึกเป็นสิ่งที่ทรงพลัง เป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี แต่กลับเป็นสิ่งที่น้อยคนเหลือเกินที่มี ในโลกที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง มันง่ายมากที่จะมองข้ามคุณค่าของสามัญสำนึก ทั้งๆที่สามัญสำนึก คือเครื่องมือที่สามารถนำทางท่านไปสู่ทางออกของปัญหาที่เรียบง่ายที่สุด แล้วจะกลับมาคืนดีกับสามัญสำนึกของท่านได้อย่างไรใช่ไหม เริ่มจากการเชื่อลางสังหรณ์ เชื่อเซนส์ตัวเองอีกครั้งครับ แล้วเริ่มจากตรงนั้น ห้า เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ข้อนี้อดัมส์เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ เขาสำเร็จเพราะเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น เขาเรียนรู้ทั้งความสำเร็จและเรียนรู้ทั้งความล้มเหลว ประสบการณ์ตรงนี้เอง เมื่อเกิดปัญหาขึ้นจะช่วยให้ท่านมองอะไรได้หลายมุม หก เปิดรับ feedback และคำวิจารณ์ หนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายที่สุดที่จะแก้ปัญหา คือเปิดใจรับฟังมุมมองของคนอื่น วิธีนี้ท่านจะได้รับข้อมูลหรือบ่อยครั้งคำตอบของปัญหาที่กำลังกวนใจท่านอยู่ เจ็ด ลงมือทำ วินาทีที่มองเห็นทางออกของปัญหา ท่านได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว อีกครึ่งทางจะสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำ ความลับของความสำเร็จทุกประการอยู่ที่การลงมือทำครับ เรื่องราวของโอลิเวอร์ อดัมส์ในหนังสือ Adams The Story of Successful Businessman เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่ามันมีทางออกที่เรียบง่ายสำหรับทุกปัญหา ทางออกที่ไม่ต้องไปปวดหัว หรือปวดใจ หรือเสียเวลาคิดมากไปไกล ทางออกที่เมื่อหาเจอแล้วท่านจะร้องว่า เฮ้ย นี่มันเส้นผมบังภูเขาชัดๆ ถ้าความเรียบง่ายในการแก้ปัญหา ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ในการใช้ชีวิต คือสิ่งที่ท่านตามหา ผมแนะนำให้ศึกษาชีวิตของโอลิเวอร์ อดัมส์ในหนังสือ Adams The Story of Successful Businessman หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมาก จากยุ่งยากซับซ้อนสู่ชีวิตที่เรียบง่าย มันเปลี่ยนชีวิตของผมด้วย และจะเปลี่ยนชีวิตของท่าน Adams The Story of Successful Businessman มีทั้งแบบหนังสือและหนังสือเสียง ติดต่อทีมงานได้ที่ ไลน์ แอท OHMPIANG ใส่แอดด้วย ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ สำหรับ OHMPIANG School of Success episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนจากกัน ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่บน iTunes หรือ Apple Podcast อย่าลืมรีวิว ห้า ดาว และเขียนความประทับใจให้ผมด้วยนะครับ มันจะมีความหมายและเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมาก ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าของ อีบุ๊กและหนังสือเสียง OHMPIANG The Big Book of Tested Affirmation รหัสลับสั่งจิตใต้สำนึกที่คนสำเร็จระดับโลกใช้กัน ท่านสามารถกด subscribe เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ Mastermind Email ได้ที่ โอมเพียง ดอท คอม และดาวน์โหลดได้แบบฟรีๆครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ